ดีฮะทุกคนวันนี้เราอยากมาอยู่กับ ที่วันนี้พวกเรามาอยู่ที่ฟาร์มแกะออสเตรเลียนะฮะ
เดี๋ยวเจ้าคนนี้มันเรืองแสงได้ด้วย
นี่เลยขอ ให้บัตรนี่ บัตร
เพื่อนไม่เคยเล่นเรื่องนั้น้
โอ เราให้บัตรเขาปุ๊บเราก็จะแบบ ขึ้นไปข้างบนได้เลย
ไว้
ไว้ หาย
เพราะว่าอยู่ทำไมมาออกันตรงนี้
เฮ้ย
อ้อเด้ง
เดี๋ยว เราขอให้บัตรก่อนเลยแล้วกันอ้าวเฮ้ยไม่เดี๋ยว
เอ้า
อ๋อ ลืม อย่างนี้ครับ เดี๋ยวตัดไปตอนนั้นเลยนะ อ้าว รอน กำลังรออยู่
จะถือเอง
ว้าวได้แล้ว แม่จะมีน้ำแล้วแต่ก็ยังซื้อมาอีกวันนี้เราไปเที่ยว3ที่มาที่แรกไม่ได้อัดวิดีโอเพราะลืมโทรศัพท์ไว้ที่รถ
หยุด
บ้างสิโอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนอยู่ข้างบนเลยละกันนะ ช่วย มาแล้วครับผม บอกเลยว่าอย่างสูงอ่ะ
ลมแรงมาก
ใช่ลมแรงมาก โห เหนื่อยวะ ขึ้นไปบนนู้น
ปีนขึ้นได้นะ
อยากไปดูแล้วแล้วสิ เราต้องรีบไปแล้ว กลัวว่าทุกคนจะเบื่อทุกคน
จะไปเหรอ
โอ้ยวิวนะครับ
จะไปกับน้องไง 4 5 6 7 6 คนนะนี่ เด็กตั้ง6 คน
ใช่ มากันเป็นกลุ่มเลย
เฮ้ยนี่ด้วย
โหยเหนื่อยมาก ขึ้นมาแบบ
ผู้ใหญ่4เด็ก6
ใช่
อุ้ย สูงมาก
ทุกคนเราขอบอกในคลิปนี้ก่อนเลยนะคะว่า ถ้าผู้ติดตามเราถึง500แล้วเนี่ยเราจะมีการตอบคำถาม Q&A นะฮะ
ระวังโทรศัพท์ตกด้วยนะ
อือฮะ
ระวังแตกด้วยเด้อ
โอ้
เฮเวลคัมแล้ว
welcome แล้ว มาถึงไป welcome แล้วอุ้ย เฮียวจับให้หน่อย
นั่นไง
ไป welcome
เอาเด้งๆมาด้วย
มาเร็ว
เด้งๆด้วย
ในที่สุด
อ้าว
ว้าว วิวสวยมากครับผม เฮ้ยนั่นไง ตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นก็มี นั่นไง เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆกันดีกว่า มาแล้วจ้า บอกเลยว่าโคตรน่ารัก เอ้ยน่ารักจัง
จับได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยอุ้ยเขาแข็ง
เป็ดนุ่มมาก
เออนั่งยิ้มด้วยอ่ะ
แล้ว
เหม็น เออเหม็นจริงนะ
เอวให้อยู่
เอ้ยมีร้องด้วย ร้องให้ฟังหน่อยสิจ๊ะ ไอ้ตันน้อง เฮ้ยยิ้มด้วย อุ้ย อุ้ย เฮ้ยน่ารักมากอ่ะ
คนฟูมากเลย แม่นี่เหมือนน้อง เ
ดี๋ยวเดี๋ยว
บนให้อาหารได้
เฮ้ยให้อาหารได้
อาหารได้นมเหือ
เฮ้ยให้อาหารโอ้ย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 จับแน่นๆทุกคน นี่คือแบบต้องจับแน่นๆดีๆนะครับ
หยุดหยุดก่อน
วุ่นวาย จะหมดแล้ว กินเก่งนะเนี่ย กินเก่งจริง เฮ้ย ร้องด้วย ไปไปไป เฮ้ยตัวไหนร้องอ่ะ โอ้โอ้โอ้จะหล่นแล้วจะหล่นแล้วจะหล่นแล้ว หล่นแล้ว จะหล่นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาก่อน เอาก่อน
แล้ว
โอ้ยอุ้ยอุ้ยหมดแล้วจ้า กินเก่งโคตร กินเก่งโคตรเลย ยังไงตัวนู้นน่ะ
ตัวนั้นน่ะมันมีเขาแสดงว่ามันต้องเป็นตัวพ่อแน่ๆ
น่าจะใช่
ดูเมื่อยายเย่ผมเมื่อยายเย่
ไอตัวนั้นร้องเหรอตัวเนี้ยร้องเหรอ อันเนี้ยร้องใช่ไหม ขนโคตรนุ่มอ่ะใช่ขนนุ่มมาก อีกแล้ว น่ารักมากเอ้ยโหดูหูสิ อุ้ย ร้องอีกแล้วทำไมมันเดินวนไปวนมา
มีคนอุ้มมาตัวนึง
<laughs> มีคนอุ้มมาตัวหนึ่งด้วย อุ้ย
นี่มั้ง ลองให้ฟังหน่อยสิ แกกลุ่มเนี้ยแก๊งเนี้ยลองให้ฟังหน่อยสิ
น่ารักมาก อุ้ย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 ตกใจหมดเลย จับหน่อยสิ จับหน่อยสิ เอ้ย น่ารักจังเลย น่ารักอ่ะ อุ้ยอุ้ยไปดูตรงนู้นไปดูตรงนู้น
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวดูมันร้องก่อน ร้องให้ฟังหน่อยสิ
ตอนนี้มันหิวอาหาร
ตอนนี้มันหิวนมนะกะ เออ หิวน้ำ
เฮ้ยตกใจ ร้องอีกแล้วร้องบ่อยนะเนี่ย มองไปมองมาอย่างกับหมู <laughs> ตลก
มันไม่ใช่แม่
ไปฟัง
โอเค ทุกคนตอนนี้พวกเรากำลังจะไปแล้วนะครับ กำลังจะไปอีกที่หนึ่งที่ต่อไป ไปที่ต่อไปกันเถอะค่ะทุกคน ฮะ เฮ้ยข้างบนก็มี
มันคือแกะ
ไปกันทุกคน ชวบ น่ารักโอ้ย
ดำปีเลย
เมื่อกี้ลืมพูด let's go ตรงในนู้นมีเป็นอัลปาก้าส่วนตรงนี้เป็นแกะ บอกเลยว่าน่ารักโคตร น่ารักจริงนะทุกคน ไม่ต้องแม่ น่ารักไหมแกะดำก็มีแกะขาวก็มี ไหว
เนี่ยตัวเงี้ยวอ่ะ
อ๋อนู่นนู่นนู่น อุ้ย ตัวนี้ร้อง เฮ้ยตัวนู้นน่ารักมากตัวไหนนะยังไง เดี๋ยวนะ ใจ โอ้ยน่ารักอ่ะ
เดี๋ยวนะเด็กๆออกก่อนนะครับขอถ่ายรูปก่อนนะครับ เด็กออกก่อนนะครับ
น่ารักโคตรเลย
เด็กๆออกก่อนนะครับ ขอทางนะครับขอถ่ายรูปหน่อยนะครับบริการ
อุ้ย ไปแล้ว น่ารักอะ น่ารักมากทุกคน น่ารักมาก ขอยาวอีกตัวนึงก็มีตรงนู้น น่ารักโคตรเลย ครั้งแรก เดี๋ยวไปจัดอัลปาก้าเดี๋ยวตัดไปตอนที่พวกเราเนี่ยจะได้จับอัลปาก้าเลยนะคะทุกคนนะ ว้ายไปแล้ว ยังไม่ได้จับเลย ไปนู่นแล้วอยากลองจับตัวเนี้ยไม่อยากลองจับอ่ะ
ตอนนี้กำลังจะไป
เอ้ย
ดูสลิป
น่ารักมาก เฮ้ยขนนุ่มมาก
那面老去年。
เออใช่
ขนโคตรนุ่ม
ไอ้ขนโคตรนุ่มเลย
นุ่มเหมือนเมื่อกี้เลย
เดี๋ยว โอ้คนมาชมเต็มเลย โอ้ย
ให้ขนาดจะหล่น
ไหน ดูหน้าหน่อยจี โอ้ย
เงียบเงียบเงียบ กบ กบหน้าตอนล็อกคอเอาไปนอน
กบอายอย ดูมันกินจนหญ้าแห้งหมดเลย
จะพาเถอะเราจะพา
เออ
จะพาเนี่ยจะคุยเนี่ย
เอ้ยก็ยังจับหน่อยจี เอ้ยขนนุ่มมาก
อัตสึวะ เป็นอย่างชิ้นนั่นเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอตัวนั้นทำไมมันน่ากลัวจังเลยอ่ะ
แม่ถ่ายให้เฟิร์นมานี่โทรศัพท์มานี่
ตัวนั้นน่ากลัวจังเลยอ่ะ
จะถ่ายให้เร็วๆเร็วๆ
เดี๋ยวแม่ถ่ายวิดีโออยู่
อย่าวิ่งอย่าวิ่งค่อยๆเดิน
ตัว
ค่ะจะยืนค่ะจะยืนเร็วๆมันจะหนี
โอ้ย
หมาไม่ใช่ลูกแกะ
นุ่มมาก มาก ดูหน้าดิ น่ารักจังจมูกน่ารักมากทุกคนจมูก
มันมากอ่ะ
ระวังขบมือนะ
มันยิ้มด้วยเนี่ย
เออมันแบบมันยิ้มอ่ะ
ไว้
ใจเงี้ยว
จะเล่นจะเล่น ถ่ายมีด้วยสิ
ไว้ไปแล้วไปไป เออ
ยืนข้างหลัง
แชะแชะ
เออเมื่อไรจะได้รูปเธอมัวแต่ถ่ายอยู่นั่นแหละเอามาให้แม่ถ่าย
เดี๋ยว โอ้วุ่นวายมาก
ไปยังไปยัง
โห ก็ใช่ไงไม่เห็นหางมันเยอะ โอ้ย ดูคอมันดิ คอมันอย่างยาวอ่ะ สำหรับเราก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอใครกับตัวนี้หน่อย
ไปเขา
อุ้ย เฮ้ย ตัวน้ำตาลน่ารัก มันแบบ อุ้ย ทำไมฟันมันแบบ
มีสีนี้ด้วย
ใช่ มีสีนี้ด้วย
เฮ้ย มีสองตัว
มีสองตัวเลยอะ น่ารักเกิน อุ้ย อันนี้ขนบางตา
เดินไปเดินมา คนเดียวกัน เดินไปน้องกันเนี่ย
สำหรับเราขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม เล่นเพื่อนๆ เงี้ยวอ่ะ ขอจบหน้านี้เท่านี้นะครับ
กินข้าว
น้องกินข้าวอยู่
กินข้าวอยู่
ไม่ได้กินข้าวอ่ะ นี่เรียกกินแครอทอ่ะ บายบายทุกคน บายบาย จบเพียงเท่านี้นะ